3 โลบ่ขาด
ตายแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว เห็นไหมครับ นะ เฮ้ย เอา พูดนะ มาแล้วเว้ย ในที่สุดก็เป็นของเฮา
เห็นบ่ เป็นคือเมื่อวานนี่เลย
เออ มันเป็นคือเมื่อวานแล้วมันดีดจังซี่
ตาย จะตายวะ น้ำเย็น
ปลาซ่อนพี่น้อง ปลาซ่อน เดี๋ยวพี่น้อง บักใหญ่เลย
นี่
หมานหมาน มื้อนี้หมาน
ของอันส่วนมากมัน
นอนสองแล้วพี่น้อง มีสองแต้มแล้ว
คอกระตา
สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาใส่ สิใส่เบ็ด สิใส่ปลา ปลาพะเนียง เบิ่งคันเบ็ด
ปลาขอน
ย่างดูก่อน
เบิ่งคันเบ็ด ตีกบตายพุ่นนี่ในคันเบ็ด <laughs> ตีฮอดคนตาย
โอ้ย คันมึงอะมามื้อเช้ามึงกันหน่อย
บ้านเดียวซ้ำแหนงนี่เนาะ
เออ เกิดเหยื่อครับ นี่เหยื่อ เหยื่อปลาเข็ง กับเหยื่อปลาดุก เหยื่อปลาดุก เบิ่งเหยื่อปลาดุก เหยื่อปลาดุก ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ สองตัวสามตัวป่นนี่แหละ ปลาดุก ปลาดุก
ปลา 12 เพิ่นเอิ้น 12 ตัวโล
12 ตัวโล
เออ นี่แหละเพิ่นเอิ้นปลา 12
นี่แหละครับ เหยื่อปลาดุก เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หมายครับ คันเบ็ด อัน หกคัน หกหลัง เพิ่งแบกจนว่าหลังกอง เจ็ดหลัง เจ็ดหลังแบกจนว่าหลังกอง
ใส่ปลาก่อน
นี่ครับ บรรยากาศป่าอ้อย
นักคันเบ็ดเด้
ก็ไปคันคนเครื่องตัว
บ่ได้เครื่องทางจนบ่นี่
เลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นไป
อันอีหยังก่อน อันเติบแมวบ่
เติบวัน เติบวัน
ผมก็ยางมันถือข้างเนี่ย
โอ้ยหกแต่ทางไหม
โอ้ยใกล้ตัวมันน้ำท่วมมันหลุดลงมาอยู่
โอ้เนี่ย ใครอยู่อยู่ลงอยู่นี่ น้ำจะได้เมื่อไรขึ้นเนาะเออผมก็เห็นเนาะ
ทางเขาทางออกนี่
เห็นแตะกอกกล้วยเขาอยู่
ระวังเสียงเก่าอะนะ
เดี๋ยว
ไม่เห็นสีอันกกสีดาเทินเทินเนี่ยต้นนึงคือเสีย
ผมเลยเห็นแตะกันน้ำแต่น้ำกันน้ำมันสูงไปไหนกันโอ้อยู่หน้า
เท่ากำปั้นนี่ละ
กำลังตอนอยู่เดี๋ยวนี้
ละเท่า
ใส่หมอเฮาอยู่ใส่เบ็ด
ยางกระโดด
ไปอีกบ่
เออ
โอ้ย
มีฮอดปะเนียงแล้วนี่
ไปปะเนี่ย
เอามึงเอาใส่รถ
โอ้เอาขั้นไหนก่อน
นี่คันเก่ามันมีอยู่
ขั้น
ฮอดไม้แล้วครับ กำลังสิ ยักเบ็ด เบ็ดใส่บ่นี่ ใส่ขั้น นี่ไม้ น้ำพะเนียง
อันนี้สองเส้น
มันมี
หกขนาดครับ น้ำพะเนียง
มันสอดคู่กัน
เป็นตาเย็นดีครับ
มันก็เลยอันเก่า
บรรยากาศน้ำไหล สิมานบ่
เกี่ยวทีละสินมัดทีละลำทีละลำก็ได้
กำลังยักเบ็ดอยู่
คือหม่องมัดเก็บมือเลย แก้วมัดหม่องมัดเก็บมือ มันสิ
เสียบไปเสีย ลุงช่วงเนี่ย
เออ
ปาดตัว
การให้มันลอยจักน้อยน้อยเด้อ เกียร์น้ำขึ้น เพราะว่าน้ำขึ้นเสียบมันละ
หาลิปักได้เลิกกว่าใด
แท่งเขาเสียบเข้าไปโลด เอาลงน้ำใส่ก่อนแน่
เอาพี่น้อง เบิ่งขั้นที่สองครับ นี่ละขั้นที่สองเฮา เพิ่นก็สิมายัดหน้างานได้ครับ ขั้นที่สอง อันนี้เฮาจะเอาเป็นเหยื่อหยังครับนี่
เหยื่อปลาหมอเหยื่อปลาเข็ง
ปลาหมอครับปลาหมอปลาหมอ ขั้นที่สองเฮาจะเป็นเหยื่อปลาหมอนะครับ
เป็นบ่วงหูดแล้วก็
คันแม่นทางอีสานเฮาเอิ้นปลาเข็งครับผม
นี่เหยื่อปลาเข็ง
นี่แหละพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาพยาบาลครับเพิ่นเอิ้น นี่แหละพี่น้อง นี่ไม้เฮา แต่ว่าน้ำก็ขึ้นมื้อเช้านี่ท่วมเบ็ดคันเก่าแล้วพูน ท่วมแล้วท่วมคันเก่าเฮาอยู่ในน้ำพุ่นเครื่องคันพุ่น
แสดงว่าฝนตกทั้งเทิง อยู่บ้านเด้เขาจะแต่คนตรงนี้มันเย็นอยู่เที่ยนี่เย็นอยู่เที่ยนี่ เย็นอยู่เที่ยหมองหัวเขานี่เนี่ย เออ
ว่าปักตรงนั้น
ย้อนบ่ย้อนอ่อนเยี่ยมเยี่ยมไปทางเดินตกตกจังน้อยมันน้ำไหลแห้งโพด แต่เราฟังจังน้อยมันหัน เออ
เออเบี้ยงไปบ่หมุนหมุนไป
เออ
เดี๋ยวมันแห้งกว่านั้นสิ บ่
ส่ำนั้นก็พอแล้ว แต่ว่าอย่ามันเกิน มันเสียบเหียนเกินโพด ส่ำนั้นก็ได้ เที่ยน้ำมา คม คม คมลง คม คม อันคันเบ็ดลง คม อัน คมลงแฮงอีก เออ คมลงแฮงโลดนี่ มันอยู่สูง
เทียบโปรเจคเตอร์รถนะ
ละ นั่นละ ทางนั้นมันลงไปบ่ได้ละ มันอยู่เลิก เปียก
เปียกแล้ว
เอาพี่น้อง นี่ละ อันนี้คันที่สามเฮาเด้อนี่
บ่ต้องให้เห็นนั่นตอนเสียบเบ็ด
อันนี้คันที่สามเฮา
คันที่สาม
แม่น
บ่ลงมาพี้เนาะ
นี่คันที่สามเฮานี่ นี่ละหมายที่สามพี่น้อง เฮามาแต่ 3 โมง บ่าย 3 พุ้นเด้นี่ แต่ว่าเฮาก็ได้สามคันนี่ จั่วเฮาสิหาแหล่งได้นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด
บ่มีเหีย บ่มีเหีย
เพราะว่าเหียเฮาบ่มี นี่ล่ะการปักปอกปักเบ็ดเฮา เบิ่งเลยพี่น้อง นี่ล่ะ ก็ทีมงานเฮาคือเก่านั่นล่ะ บ่อนปลาติดเบ็ดเด้ครับ อันนั้นเหยื่อเฮา
ครับ พี่น้อง เฮาใส่ไปแล้ว จนว่าสิค่ำ เกือบ 2 ชั่วโมงกว่า 2-3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงกว่ามั้ง มันย่างยาก ป่าโหครับผม กลางป่าอ้อย
นี่ไหม ดีเด้
หญ้าให้งัว ก็อดซิลล่าสนใจได้หญ้าให้งัว เหลืออีกหลังหนึ่งครับ สิไปใส่อยู่ในสาว่าซั่นว่า <laughs> สิไปใส่อยู่ในสา เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ รอลุ้นมื้ออื่นเช้าว่าสิหมานบ่ สิหมานหยัง เอาพ้อกันมื้ออื่นเช้าครับ โอ้ย มัน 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 เอาถือไว้
นี่ลงไปทางหากไป ถอดเบ็ดโลด ถอดแล้วลากขึ้นมาจัง ลากขึ้นมาให้มันตัก ถอดเลย เออ ลากขึ้นมาโลด
เอาหางมันถึง
ยกขึ้นเลย
3 โล 3 โลขาด
นี่ละแก้มือเมื่อวานนี่พ่อ
ไอ้
มาตรฐาน
มัน 3 โลบ่ขาด
ตายแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว เห็นไหมครับ นะ เฮ้ย เอา พุดนะ มาแล้วเว้ย ในที่สุดก็เป็นของเฮา
นี่เห็นบ่ เป็นคือเมื่อวานนี่เลย
เออ มันเป็นคือเมื่อวานแล้วมันบีบจังซี่
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว
โอ้
เลิกอยู่ ออกได้ปะ
มันมีสูตรการปลดเบ็ด <laughs> งั้นข่อยจกทางปากเดียว นี่ นี่
ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ แนวลองปล่อยจังซี่เบิ่ง
เออ มันเป็นสิ คือมื้อวาน
อันมันจังมาแล้วมึงดู
เฮ้ย
มันตัวเก่าหรือมั้ง
คนละตัว
ตัวเก่าเขาจะเอาไปเนาะ เมื่อวานนี่มัน
เนี่ย เมื่อวานมันพันจังซี่
เออ
จังซี่ จังซี่
เขาเจ้าเฮ็ดไว้คือจังให้ปลานี่แหม
มันสิปลดเอาแต่นั่นมา มัน
นั่นล่ะ ปลดเอาปลาแล้วเฮ็ดให้มันคือจังอันปลาหลุด ถือดู ถือดู
นี่ล่ะ แม่ม่านทวงว่าน มื้ออื่นเจ้าได้เช้าได้แท้แล้ว
เออ
เฮ้ย
แม่ม่านทวงเลย
เออ มัน 3 โลได้อีก
ประมาณ 3 โล 2 โลไปๆ
นี่
อันนี้เป็นได้ลัง โอ้ย พี่น้องเอ้ย หมานอีกแล้วครับ หมานอีกแล้ว อู้ พี่น้อง ตัวบักใหญ่ครับ
ตายวะ น้ำเย็น
ปลาซ่อนพี่น้อง ปลาซ่อน เดี๋ยวพี่น้อง บักใหญ่เลย
นี่
หมาน หมาน มื้อนี้หมาน
ของอัน ส่วนมากมัน ของกระตา
นอนสองแล้วพี่น้อง มื้อนี้สองแต้มแล้ว
คอกระตา